การจัดระเบียบบ้านเนี่ยบ้านทั้งหลังเนี่ยคุณเริ่ม ที่ข้าวของของคุณเอง นี่เข้าสู่กระบวนการรักตัวเองค่ะทุกคน รักตัวเองในมุมที่กว้างขึ้น มันจะมีกฎกฎหนึ่งเขาเรียกว่า the law of oneness กฎของความเป็นหนึ่งเดียว ถ้าคุณเข้าใจกฎนี้ คุณจะรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นหนึ่งเดียวกัน เราทุกคนต่างก็เชื่อมโยงกัน ข้าวของก็เหมือนกันค่ะ ข้าวของไม่ใช่คนไม่ใช่ว่าจะไม่เชื่อมโยงกับเรานะคะ แต่ข้าวของเขามีพลังงานเหมือนกัน ทุกสรรพสิ่งมีพลังงาน อยู่ในนั้นมีอะตอมเป็นหน่วยที่เล็กที่สุดของสสารเหมือนกัน ไม่ว่าคนก็มีอะตอมเป็นหน่วยที่เล็กที่สุดข้าวของในบ้านก็มีอะตอมเป็นหน่วยที่เล็กที่สุด เพราะฉะนั้นก็คือต้นกำเนิดเดียวกันไงคะ เพราะต้นกำเนิดเดียวกันมันก็เชื่อมโยงถึงกัน บ้านรกก็ส่งผลต่อพลังงานความรู้สึกในตัวคุณ ฉุดรั้งพลังงานคุณ ฉุดรั้งการเจริญเติบโตในชีวิตคุณค่ะ
สำหรับใครที่มีปัญหาชีวิตด้วยปัญหาบ้านรกด้วย และอยากจะแก้ไขปัญหาการเงิน ครูแนะนำสองคอร์สนี้ค่ะ คอร์สแรกเป็นคอร์สออนไลน์จัดบ้านฮีลใจ Declutter Self Love คอร์สนี้คุณจะได้พบเจอสาเหตุที่แท้จริงของปัญหาบ้านรก และทุกปัญหาในชีวิตคุณ บ้านจะหาทางออกให้กับชีวิตคุณได้ และมีเวิร์กช็อปที่จะช่วยเคลียร์ขยะความคิดให้กับคุณ รับรองเลยว่าชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปหลังจากที่ได้ผ่านกระบวนการจัดบ้านฮีลใจ และคอร์สที่ สองสำหรับอยากจะหารายได้เพิ่ม เรียนรู้การสร้างอาชีพการเป็นที่ปรึกษานักจัดระเบียบบ้านแบบญี่ปุ่น และที่ปรึกษานักจัดระเบียบบ้านวัยเกษียณ Home Organizer Training Program เป็นคอร์สจับมือทำค่ะ เรียนกันผ่านช่องทางซูมออนไลน์ จับมือทำพาจัดบ้านต่อเนื่อง สอง เดือน และการจัดบ้านในครั้งนี้จะช่วยปลดล็อกและแก้ไขปัญหาทุกอย่างในชีวิตคุณ รับประกันบ้านคุณจะไม่กลับมารกอีกเลยค่ะ เรียนจบรับใบ certificate รับรองความเป็นมืออาชีพโดย MasterNICHA ค่ะ ใครสนใจคอร์สไหนสามารถแคปจอทักแชท ไลน์ แอท sparkjoy at home